Mazda CX-3 Comfort Model Year ปี 2022 เลขไมล์ 13,000 กิโลเมตร เป็นยังไง เดี๋ยวผมพามาดูครับ ผมอยู่กับ Mazda CX-3 นะครับ ที่เจ้าของดูแลมาดีมากจริงๆนะครับ ตลอด 13,000 กิโลเมตรที่ผ่านมานะครับ มีการเข้าศูนย์ตลอด เพราะฉะนั้นเรื่องของเหลวเรื่องอะไรต่างๆ ดีมากๆจริงๆครับ แบตเตอรี่นะครับ เพิ่งเปลี่ยนมาเมื่อเดือน 10 ปี 68 แล้วเป็น Q85 ที่เป็น Type ของ EFB มาด้วยนะครับ ตัวรถแน่นอนสีเดิม Original Paint ชิ้นเหล็กเดิมสนิททำให้ตัวรถมีเสน่ห์แบบนี้ครับ คันนี้มาพร้อมกับสี Platinum Quartz นะครับ บางคนเรียกสีบรอนซ์บางคนเรียกสีทองอะไรว่าตามแต่ Mazda CX-3 คันนี้ทุกคนดูภายในครับ trim ต่างๆครับ ชิ้นนี้เนี่ยเป็นหนังกลับนะครับ แต่ว่าสะอาดสะอ้านมากๆนะครับ Air Auto กล้อง 360 องศามีมาครบ Sunroof Wireless Charge มีมาให้เบาะคนขับปรับไฟฟ้า ออปชันพวกนี้มีมาทั้งหมด เป็นรถ 13,000 กิโลเมตรที่การันตีว่าไม่มีทางกรอไมล์แน่นอน เพราะผมขออนุญาตให้ดูประวัติศูนย์แบบนี้ครับ ประวัติศูนย์ของ Mazda CX-3 คันนี้เข้าไปแล้ว 6 รอบในไมล์ 13,000 กิโลเมตร และไม่ต้องห่วงนะครับ รถคันนี้นะครับ ยังคงมี Mazda Care คงเหลืออยู่นะครับ เข้าศูนย์บริการไม่ต้องกังวลเรื่องค่าอะไหล่และของเหลวใดๆ ตลอดการเช็คระยะ คันนี้ยังคงมี warranty อยู่ 5 ปีหรือ 100,000 กิโลเมตร เข้าศูนย์ได้ตลอดสำหรับ CX-3 คันนี้นะครับ ค่าตัวนะครับ 589,000 นะครับ แน่นอนว่าเรามีบริการ Finance ดูแลจนจบเคสแน่นอน มีอะไรปรึกษา Carly Quality Car ได้ทุกช่องทางที่คุณสะดวก เรา provide รถที่ดี พร้อมกับ Finance ที่เหมาะที่สุดสำหรับคุณให้ แล้วคุณล่ะ มอง CX-3 อยู่ป่ะครับ